สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเป็นประจำเช่นเคยครับ เราอยู่กันกับเคาะสกอร์ครับ จัดกันไปกับหนึ่งหัวเมืองใหญ่ครับ วันนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ มากับฟุตบอลอุ่นเครื่องอย่างแดกูเจอกับทางบาร์เซโลนานะ ในนัดก่อนหน้านี้เนี่ยหลายๆ คนอาจจะเห็นแล้วครับว่าบาร์เซโลนาที่เจอกับทาง FC โซพวกเขาคือฟุตบอล entertain ครับ เน้นจำนวนปริมาณการทำประตูมากกว่าเกมรับนะโอ้เกมรับบาร์ซ่าอาจจะไม่ค่อยดีครับ แต่เกมรุกของพวกเขาตราบใดก็แล้วแต่ครับ ถ้าเขายังยิงได้มากกว่าก็ยังเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องคู่นี้ไม่ต้องคิดอะไรมากครับถ้ามองสาย BTS ได้โอกาสที่จะยิงกันถึงระดับ 4-5 ลูกนะมีให้เห็นแน่นอน แต่ถ้าเลือกที่ต้องเชียร์จริงๆเนี่ยยังมองว่าบาร์เซโลนาต่อให้กำแพง 2-3 เมตร ผมยังมองว่าด้วยประสิทธิภาพโดยรวมและทีมอย่างแดกูเองไม่ได้มีเขาเรียกว่า character เกมรับที่เหนียวแน่นขนาดนั้น การเจอกับบาร์เซโลนายากที่จะต้านทานจริงๆครับ คู่นี้ฟันธงอย่างเป็นกลางครับ เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาครับสามารถเก็บชัยชนะเหนือกำแพงและที่สำคัญยิงแบบกระจุยกระจายได้ไม่ยากครับด้วยประสิทธิภาพที่มี คู่นี้ให้มองไปที่บาร์เซโลนาครับผม